คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่channel สายบ้านส่งเฮียกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับแอมเหมือนเดิมแล้วครับ แล้วก็เช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่เกมโรม่า XO นะครับนะ วันนี้แอมมากับทุน 500 ครับช่วงเวลาตอนนี้ก็เกือบจะ6โมงเย็นแล้วนะครับ มา ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ รายชื่อตามนี้นะจ๊ะ มาว่าเรื่องของเราต่อกันครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลายังไงก็ฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ ไป วันนี้แอดจะพาไล่เบ็ดเหมือนเดิมครับ ก็ เผาหัวก่อนแล้วกันครับ แล้วกันนะครับนะเป็น15 auto turbo 10รอบนะครับ มา สวยครับ โลมา13โอ้โหไม่มานะ เจอ มา อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับนะวันนี้ เต็มเครื่องไปครับ สักหนึ่งกระเบื้องลายไหนวันนั้นน่ะ น่าจะโล่นะครับนะ อุ้ยสวย อุ้ยสวยครับ แต่ไม่ได้ต่อนะ ก็วันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับเพราะเดี๋ยวแอดจะไป เอาน้ำออกครับ <laughs> ไปออกกำลังกายครับ แอดจะไปเตะบอล อุ้ยแหมวันไหนได้เตะบอลอารมณ์มันก็จะประมาณนี้ครับนะ คือทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่รักมันก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะเบ็ด 4-5 นะครับนะ30ไม่มา3ไม้เลยนะ ปกติแอดจะ2ไม้เนาะไม่มาขยับนะครับนะแต่เมื่อกี้จัดให้3ไม้เลยนะยังไม่มาอีก ก็ขยับครับ มา โล่ช่อง3องุ่นช่องแรกไปลูก ป๊าดโถ มึงสลับกันดินี่ ไปกันต่อครับมา โอ้ย โล่มาลูกมา2-3ไหม ขอ2-3มึงมา1-3จะบ้าหรือกำลัง จะบ้าไปแล้วกระมังไปครับ4-5 องุ่นมาช่อง3ลายบนไป ปั๊บปั๊บขอช่อง3ลายบนมาช่อง2ลายบน มึงจะเอายังไงกูนี่โรม่า มงมา นี่ไง ไปกันต่อครับ อุ้ยเกือบเต็มลายบนปะโถ มา โอ้ยสวยๆครับเต็มเครื่องไปลายบนนะจ้าแจกกัน มีอะไรไหมโบร แหม โลมันไม่มานะ ไปกันต่อดีครับ4 5โบนัสซ้ำไม่ดี ปั๊บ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  มา หาเงินค่าเตะบอลหน่อย <laughs> จะได้ไหมนี่ นะไปครับ อุ้ย แหม วายตั้ง2ตัวปะโถ โอ้ยสวยครับมา จากการมาลูกช่อง2งามๆก็ยังได้แค่2คอมโบนะครับนะยังไม่ให้ต่อนะ ยังไม่ให้3 4นะครับนะ นี่ไงเกือบเต็มปะโถ กักไว้ทำไม มาอุ้ยองุ่นสวยๆครับ เพียงแต่ว่ามันไม่เต็มนะแค่นั้นเองโล่โอ้โห มาไม่สุดอีก ตึงจัดตึงเปี้ยโบนัสลงสักรอบนะเนี้ย รู้เรื่องเลยนะ <laughs> โอ้ยมาสักโบรได้ไหมไม่มาอ่ะขยับครับ60ไปจ้า ซ้ำไปดิ อ่ะถ้าไม่มาแอดขออนุญาตกลับไปต้องตั้งใหม่นะครับนะเป็น15 auto turbo 10รอบนะครับนะ ไปจ้า ลายมันไม่ลงเลยเนาะมันตึงๆนะขยับขึ้นไปก็มีแต่หมดนะครับนะ มาอุ้ยดาบเมื่อกี้เกือบเต็มนะ ดูดิอุ้ยเต็มเครื่องไปแล้วจ้ะแจกกันไอโล่นะ โล่มา bet 15 2รอบเลยนะเต็มเครื่องนะ แต่ยังไม่ขยับไป bet อื่นให้นะ ไม่ไปจ้ะ อู้เต็มเครื่องอีก1รอบครับโล่ เฮ้ย โล่มาเต็มดีจริงนะ สำหรับ bet 15นะ แต่ขยับไปก็ไม่ได้เนาะ อ่ะ โอ้ยเต็มเครื่องไหมครับองุ่น เอ้ย มาไม่รอช้าครับ30ไปจ้า อุ้ยโบนัสวิ่งผ่านอีกแล้ว มึงจะวิ่งผ่านทำไมบ่อยๆทำไมไม่ลงเลยวะโล่มาช่องแรกไม่มาด้วยไปต่อดิ อย่ารอช้าโอ้โหนี่ไงจะเต็มก็ไม่เต็มนะ อ่ะแจกกันมาช่องแรก อ่าฮะ โล่ไปลูกช่อง3องุ่นมาช่องแรก ปั๊บปั๊บปั๊บสวยอุ้ย free spin ครับนะ มาตามสั่งวันนี้อ่ะ โอเค โล่ไปลูก โล่ไปช่อง2 5ฟรีไปโอ้โห แหม ไม่ให้ต่อเนาะ อ่ะ4ฟรีครับ free spin bet 30นะจ๊ะ ไปดูกันจ้ะ ดอกแรกก็ว้าวเลย อ่ะดอก2ยังฟันนะครับนะ โลมาลูก เอาแจกันสวยครับลายบน โลมาช่อง2ต้องลงแล้วล่ะโบลโอ้สิงโต โอ้โหโก้จริงๆเฮ้อ โลมาลูกช่อง2วายมึงก็จะไปลงอะไรช่อง3วะ อ่ะไปครับอีก2ฟรีนะจ๊ะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุด โอ้ยไม่ท้ายสุดนะครับนะ อ่ะแจกการมาลูก1 2ไป มาจริงๆมาเต็มเครื่องไหมครับ1กระเบื้อง องุ่นมาลูก องุ่นช่อง3ต่อไปจ้ะโอ้โหเสียดายดาบช่องแรกมา นี่ ปะโถ เปลี่ยนจากแจกันเป็นดาบเต็มเครื่องเลยนะ อ่ะจบที่250นะครับนะเบ็ด30นะก็ได้เกือบคูณ10เหมือนกันนะอ่ะไปกันต่อครับ มา ขอไม่เยอะครับวันนี้นะก็ สัก500ก็โอเคแล้วนะ เพราะว่าแอดก็จะได้เตรียมตัวไปเตะบอลด้วยนะครับนะ free spin มาไหมฟรีก็โง่ไปสักหนึ่งทีไป bet 6 bet 30อะมา เกือบมาเหมือนกันนะครับนะเกือบได้เกือบจ่ายเหมือนกันนะ อ่ะไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับ30โอเค มาลูกองุ่นมาช่อง2สีสวย สวยดิ4ช่องนะ มาจากการไป2 3ไหม ปับไม่มาด้วย โอ้โห ไปกันต่อจ้า โอ้ยเกือบเต็มเนาะลายบน มาโลไปช่อง3ดาบมาแทนไปต่อจ้า3ไป เหมือนจะหมดโปรแล้วล่ะครับนะสำหรับเป็น30ไปต่อ4 5ครับ อุ้ย แหมโลมา โอ้โห มันก็ยังไม่ได้ต่อนะวายข้างหลัง2ตัวไม่ได้ใช้ด้วยอ๋อ โบนัสเบ็ด4 5แก้วตึงจังเหรอตึงจังเหรอ มาดูครับว่าจะได้ฟันไหมนะ อ่ะวันนี้แอดขอ step เดิมดั้งเดิมเลยนะ step กลางครับดอกแรกก็โล่เลยจ้า เฮ้อ รู้เรื่องอย่างเงี้ย อ่ะวันนี้จะไม่ขยับนะวันนี้จะอยู่กลางนะจะดึงรอนิดนึงนะครับนะ ดึงรอจังหวะนิดนึง รอสิงโต หลับตานะ หลับตาแล้วปะโล2ดอกครับ แจ๋ว แจ๋วครับพี่น้อง เอ้ยมึงต้องได้ฟันดิมึงต้องจ่ายบ้างดิโรมานะไปจ้า ดาบครับ ชึกลบปะโท ไอ้บ้านี่ อ่ะดึงรอนิดนึงครับไปจ้าโอ้โหโล นี่ถ้าไม่ขยับกลางนะ แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะครับนะ อ่ะไปกันต่อครับ4 5เอาโบนัสลงอีกรอบหนึ่ง ปัดตันหน้าสักทีดีไหมเนี่ย อะไรครับเนี่ย บ้าบอจริงเชียวลง2ทีติดอย่างนี้ ต้องให้ฟันแล้วนะ ต้องให้กูฟันแล้วนะ โดนหลบด้วยอย่างเงี้ยเป็นไง แจ๋วดิ แจ๋วอย่างเงี้ย ไปจ้าอ่าฮะโลเลย อย่าบอกนะว่าจะไม่ฟันอีกอะ ฮะเอาจริงดิ มึงจะไม่กูฟันอีกเดสักชึก สักชึกปะโถ อารมณ์แบบ จะได้ฟันไหมอะไรเงี้ยสักชึกหลบอีกโอ้โห หลบเก่งมึงอะ หลบเก่งหลบเก่งแล้วจะมาเจอโล่ไอ้กูชึก เมกาเวน เจ๋วดี เอาซิ รู้เรื่องอย่างเงี้ยมึง มาเฮ้ยเมื่อกี้ช่องไหนวะ ซ้ายเหรอโอ้โห เฮ้ย มาขอดาบกูอีกสักดาบหนึ่งได้ไหม ขออีกดาบกูอีกสักที ไปจ้าเอาดาบ ชึก เบรกเวน อย่าสวนนะอย่าเพิ่งสวน อ้าวไม่สวนแจ๋วดิไปต่อจ้าดาบ โอ้ยโลบปะเถอ ไปต่อจ้าโอ้โหโลรู้เรื่อง จบแตก เรียบร้อยจ้าโบนัส2รอบติดๆครับเป็น4 5โอเค แจ๋ว สวยๆเลยจ้าพอแล้วครับนะ ไม่ต่อแล้ว ก็ คลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะโบนัสลง2รอบติดแล้วไม่น่าจะได้ไปต่อแล้วนะครับนะไปต่อก็น่าจะโดนดึงแล้วล่ะ ก็จบ ตรงนี้เลยแล้วกันสวยๆนะครับ 2,700 กำไร 2,200 เนาะ มาก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะแล้วก็สำหรับผู้โชคดีตรวจสอบรายชื่อแล้วก็ ติดต่อแอดมาด้วยแล้วกันเนาะ ก็ตามนั้นครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้แอดไปก่อนแล้วครับ see you บาย.